สำหรับนักข่าวพลเมืองในวันนี้นะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้าในความพยายามที่จะนำหมีขาวขั้วโลกมาจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับโดยกลุ่มนักอนุรักษ์ได้เสนอเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยทางด้านมาตรฐานของขนาดของส่วนจัดแสดงและพฤติกรรมของสัตว์พร้อมกับเสนอทางออกที่เหมาะสมสำหรับประเทศไปติดตามจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กลุ่มนักอนุรักษ์ธรรมชาติในจังหวัดเจียงใหม่ เดินรณรงค์แสดงความคิดเห็น และตั้งคำถามต่อกรณีสวนสัตว์เจียงใหม่ จะนำหมีขาวขั้วโลกมาจัดแสดงด้วยงบประมาณกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท นอกจากการเดินรณรงค์ถือป้ายตั้งคำถามแล้ว ยังเปิดวงคุยเชิงวิชาการ ตีวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมของสถานที่จัดแสดงว่าสอดคล้องกับพฤติกรรมของหมีขาวขั้วโลกแต้ก่อ ในวงคุยซึ่งมีทั้งสัตวแพทย์ นักอนุรักษ์ ได้อธิบายว่าหมีขาวเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มักจะไล่ล่าแมวน้ำเป็นบริเวณกว้างในทุ่งน้ำแข็ง ซึ่งการจะจำลองสภาพแวดล้อมของประเทศเขตร้อนให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของหมีขาวจากขั้วโลกเหนือ จึงเป็นเรื่องยาก
แล้วก็การจัดแสดงของเขาเนี่ยแผนที่ออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตร ผมว่าเล็กเกือบที่สุดในโลกแล้วนะครับ คือโดยมาตรฐานของ วาก้าเนี่ยนะครับ Association of Zoo and Aquarium ของโลกเนี่ยนะครับ บอกว่าอย่างน้อยที่สุดต้อง ห้าร้อย ตารางเมตร ของเรานี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะฮะคือมันเล็กและความเป็นการทรมานอย่างอย่างอย่างน้อยน้อยลงมาก นี่โดยคือมันมีขนาดที่เล็กเกินไปอยู่แล้วในขณะที่ร้านค้าของที่ระลึกกลับมีพื้นที่ใหญ่โตมากกว่านะนี่ผมว่ามันมันแสดงถึงอะไรบางอย่าง
ผมผมก็เลยคิดว่า เอ่อการที่เอาหมีขาวมาเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลทั้งทุกประการเลยไม่ว่าไหนจะต้องเสียเสียพลังงานสร้างอาคารใหม่ แล้วก็ เอ่อมันคล้ายๆทรมานสัตว์ด้วยเพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ่อหมีขาวที่อยู่ในสวนสัตว์ในแถบเขตร้อนเนี่ยมันมีปัญหาส่วนตัวนะครับมีภาวะเครียดอะไรพวกนี้ครับ
ในวงเสวนา มีการเสนอผลงานวิจัยจากมหาลัยออกซ์ฟอร์ด ว่าหมีขาวขั้วโลกเกือบทั้งหมดที่จัดแสดงในสวนสัตว์ทั่วโลก มีอาการป่วยทางจิต ซึมเศร้า เนื่องจากความบ่เหมาะสมของสภาพแวดล้อมในพื้นที่จัดแสดง กลุ่มนักอนุรักษ์ได้แสดงออกถึงความเข้าใจในบทบาทด้านการวิจัยและการอนุรักษ์สัตว์ของสวนสัตว์ ที่ควรสอดคล้องกับสภาพของประเทศ โดยสนับสนุนให้ศึกษาวิจัยเพื่อการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยเอง เพราะยังขาดแคลนแหมจัดนัก
คือเรามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำที่อื่นมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ทำสัตว์บ้านเรามีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ดูแลนะครับ แล้วก็คือมันมีผมคิดว่ามันมีความ ผิดพลาดทางความคิดบางอย่าง เช่นบอกว่าเอาหมีอนุรักษ์คือบ้านเขาจะอนุรักษ์หมีแล้วเอามาที่นี่ ซึ่งสุดท้ายแล้วผลมันกลับไปสะท้อนทำร้ายตัวหมีเอง มาดูว่าบ้านเรามีอะไรอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ก็ทำสิ่งนั้นให้ดี ไม่ต้องเอาปัญหาอะไรมาเพิ่มใช่ไหมครับ
องค์การสวนสัตว์ก็เคยวิจัยเพื่อการอนุรักษ์สัตว์พื้นถิ่น และประสบความสำเร็จมาแล้วหลายโครงการ เช่นโครงการนกกระเรียงไทย และละองละมั่งคืนถิ่น แต่ยังเหลือสัตว์พื้นถิ่นแหมจัดนัก ที่ยังบ่ได้รับการอนุรักษ์ ซึ่งหากนำงบประมาณกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทนี้มาสนับสนุนโครงการอนุรักษ์สัตว์พื้นถิ่น จะเกิดประโยชน์กับพื้นที่ท้องถิ่นแหมจัดนัก นักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน